แย่เลยนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
ครับ โอ้ยสนุกครับ เพราะว่าเป็นการเต้นที่คือเหมือนปกติก่อนหน้านี้PERSES จะไม่ค่อยได้เต้นแนวนี้กันสักเท่าไหร่เป็นที่มีความแบบว่า Afro Afro Dance Hall อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า
อืม
มันจะก่อนหน้านี้PERSES จะมีความแบบเท่ฮิปฮอป street แต่ว่ารอบเนี้ยเรามากันแบบ อย่างนี้แล้วในยุคสมัยนี้แล้วนะครับที่เราสามารถเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงใช่ได้ทุกแนวนะครับ
ครับผม ได้ทุกแนว
เพลงต่อไปจะเป็นแนวอะไรฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมเห็นด้วยเลยครับพอน้อง PERSES ก็แบบ perform นี่ก็แบบตกตาตกใจคนดูอยู่แล้ว
ครับผม
พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับ
จริงครับ
แล้วน้องเป็นไงบ้างน้องปาเปลี่ยนลุคเป็นพี่พีคราวนี้
อุ้ย
ครับผม
เอ้ยเป็นไงบ้าง
ก็เปลี่ยนทรงผมครับ
เป็นไงบ้างฮะ อ่า
และเปลี่ยนสีผมด้วยก็
วันนี้มาประบทบริการเหรอครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้เพลงใหม่แล้วครับห้ามขยับจับนะนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็ แนววันนี้ก็ครับก็เท่ๆครับก็พี่พีครับใช่ครับพี่พีครับไม่เป็นน้องปามนะครับ
ทราบแล้วครับใช่ ครับ
อ๋
ไม่เป็นน้อง
คำแถลงข่าววัน
อ
ปาล์ม
นี้ครับใช่ครับใช่ครับ
มามุงมาหมี่ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับ
อืม ครับผมอ้าวแล้วพี่เนนะฮะ
แล้วไงครับสำหรับเด็กเนิร์ดในวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นคนให้ความสำคัญกับเวลาครับ
อ่า
วันนี้เวลาเยอะครับผม
โอ้โห
อุ้ยขอโทษนะครับ
โอ้โห
นี่คุณ
นี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
นาฬิกาเอามาจากไหนครับเนี่ย
พอดีเป็นแบบว่า
ตอบดีๆนะครับ
ฮะ
เวลาเป็นสิ่งมีค่าจริงๆครับ
ใช่เป็นสิ่งมีค่าสำหรับผมครับก็เลยพกไว้เยอะหน่อย
ครับ ครับผมแต่ว่าเวลาไม่เคยรอใครอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
นะครับผมเป็นไงบ้าง MV ตอนนี้ของเราไปถึงเท่าไหร่กี่วิวแล้วครับ ล้านเลยเหรอครับโอ้โห
เฮ้ย
ล้าเร็วพี่
ร้านเดียวพี่
ติดเทรนหรอ
ติดเทรนอยู่
อุ้ย
อ่ะพี่ทราบมาว่าตอนเนี้ย MV ของน้องเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยติดเทรนแล้ว
อ่าแล้วจะหยุดยังครับ
จริงเหรอพี่
อะไรนะครับ
หมายถึงคุณจะหยุดเป็นนักข่าวหรือยังครับตอนนี้
อ๋อไม่พี่ๆเขาบอกว่าทำเลยพี่ชอบใช่ครับเขา
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกสนับสนุน
เออ
ใช
นะครับผมจาก
่
PERSES ทุกคนนะครับที่แบบว่าช่วยกันเข้าไปปั่นแท็กแล้วก็เข้าไปดู MV พวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มากๆเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่ถามผมบ้างครับ
ผมครับ
ครับ
อย่างในเพลงนี้ทุกคนดูซนขึ้นแต่ละคนเป็นซนในรูปแบบไหนบ้าง
อ่
อ่า
อ๋อ
า
ในรูปแบบไหนบ้างโลใช่ไหมโร
โอ้
โร
สุดทน40 ปี
ใช้ครีม หรือว่าช็อกโกแลต
คนละโลคนละโล
อ๋อคนละโลโอเคผมเป็นโลนี้เป็น feel นักซิ่งเป็นแบบหัวหน้าแก๊งนักซิ่งอะไรเงี้ยครับเราก็ลงทุนไปตัด
อ่า
ผมมาเลยนะครับตัดผมมาเลย
ตัดหัว
skinhead อะไรเงี้ย
อันนี้คือเพื่อ
ใช่เพราะว่าทีมงานบอกว่าเอออยากให้มันเข้ากับลุคอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองแบบกลับไปตัด skinhead เหมือนตอนแบบเจบิวไหมตอนแบบเป็น trainee อะไรเงี้ยผมก็แบบ
นี่จริงๆเราก็เป็นคนสะอาดอะเนาะเราก็แบบ
ก็ใช่ระดับหนึ่งแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นเราอย่างแบบเฮ้ยรูปหน้าเราอาจจะยังไม่มั่นใจตอนนี้โตขึ้นแล้ว
อ่า
หน้าเรามันก็ขึ้นเป็นธรรมดานะครับผมด้วยการแบบออกกำลังกายของผมและการกินน้ำการพัฒนารูปหน้ามันก็เลยมานะครับผมเออเราก็เลยแบบกล้าตัดผมเออใช่
ก็เลยเป็นลุคนี้ออกมา
ใช่ครับ
เนี่ย
ครับผมก็โลผมเป็นเด็กเกาะเบาะในร้านเกมครับผมก็จะมีความ nerd nerd ติดเกมฮะเด็กติดเกมส่วนแบบเด็กติดเกมเด็กเกมฮะ
เออเดี๋ยว
เอาไป พี่จังแล้ว
เอาครับเลย
จบแล้ว
ของผมแบบว่าของผมเป็น
จบแล้ว
homeless แบบว่าเป็นแฟชั่น homeless ครับผม
อืม
ก็แบบว่าจะเป็น role ที่เข้าไปอยู่ในที่ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ครับ
อืม
โอเคครับ
ครับผมเอาจริงๆแล้วคือเป็นแค่เด็กที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านชายห้าจบแล้วครับ
เอาแค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เลยครับ
ครับของผมเป็นช่างครับซ่อมได้ทุกอย่างครับซ่อมใครบ้านไหนท่อรั่วส้วมตันน้ำไม่ไหลหรือว่าแบบทาสีแบบซ่อมแอร์ผมทำได้หมดเลยครับใช่ครับ
อ่า
รับบริการครับ
มีปัญหาหัวใจมาซ่อมได้ไหมครับ
อะไรครับ ซ่อมได้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ 01233453421 ครับ
เฮ้ย
โอนพร้อมเพย์มาได้นะฮะ
ไม่ได้นะครับ
เห็นเพลงนี้ก็มีแรปเปอร์
อ่าอ๋อใช
ใช่ครับผมเพลงนี้เราได้พี่จินนี่กับพี่เนม
่
MT ครับผมแบบว่ามาช่วยเขียนเนื้อร้องแล้วก็เนื้อแรปให้ครับ
ใช่
แล้วก็มารวมถึงแบบว่า vocal guide ตอนอัดด้วยครับ
ใช่ครับผม
แต่การทำงานในอันนี้ก็คือง่ายขึ้นเนาะทุกอย่างมันดูลงตัวเลย
จริงๆก็พวกเราก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆกันมาตั้งแต่เพลง Bodyguard อะไรเงี้ยครับผมพี่ๆเขาก็เหมือนแบบมาช่วยร่วมเขียนกับพี่ปนดด้วยเนาะตอนนั้นแล้วก็
บริการเป็นไปว่าตอนนั้นเป็นไป
พี่จินนี่
อ๋อ
ใช่พี่จินนี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่จินนี่ก็ เปรี้ยวแซ่บมากๆนะครับออกมาเป็นเพลงนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ช่วยกันช่วยแบบว่าพวกเรา PERSES นะครับ
ครับ
ใน MV เห็นเราบอกว่ารอเดบิวต์มา3 ปียังไงคะ
อะไรนะครับ
ใน MV เห็นบอกว่ารอเดบิวต์มา3 ปี
อ๋อรอเพลงนี้มา 3 ปีแล้วสำหรับลักกี้
อ๋อ คือ จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพลงที่แบบสนุกสนุกมีความแบบโจ๊ะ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 หึมหึมเฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เจาะเจาะ เจาะ เจาะเอ๊ะเอ๊ะครับ
ใช่แล้วก็ ตอนแรก PERSES เนี่ยก็จะมาเป็นแบบแนวเท่ๆเลย สักพักหนึ่งเราก็เริ่มเสนอแล้วว่าเฮ้ยลองหัวไหล่ตูดไหมวุ๊บทุกคนชอบ
อ่า
ใช
สัก่พักเริ่มมาเป็นแบบเพลงอื่นๆ
เพลงพี่โจอี้
เพลงตามมาพี่โจอี้ slow motion อะไรอย่างเงี้ยหลาย
อืม
ๆ เพลงที่ทำให้เหมือนแบบว่าโชว์มันสนุกขึ้นแล้วจนมาถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราก็มีเพลงอย่างนี้กันสักหน่อยไหมให้เป็นเพลง PERSES อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบวันคอนที่เราจะได้เล่นเพลงของพวกเราทั้งหมดเนี่ย เราจะได้มีเพลงสนุกๆไว้เล่นกับทุกคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ออกมาเป็นห้ามขยับจับนะครับ
ใช่ โอเค
3 ปีของ PERSES มันสำเร็จแค่ไหนแล้ว โคตรภูมิใจแค่ไหน
โคตรภูมิใจแค่ไหน
โอ้
Success แค่ไหน
อ๋อ success แค่ไหน
Success แค่ไหนโคตรภูมิใจแค่ไหน
จริงๆก็
ก็สำเร็จใน3
เราก็
ปีนี้
เรียกได้ว่าแบบว่าเราทำ task ของเราในแต่ละขั้นนะแบบรู้สึกว่าเช็คค่อยๆ checklist ไปทีละลำดับแล้วครับผมซึ่งรู้สึกว่า checklist ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ออกมาดีที่สุดครับผมก็ภูมิใจกับพวกน้องทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผมที่ทำมาได้จน PERSES ถึงตอนนี้
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเฮ้ย หลังๆมานี้เราเริ่มมีการไปแบบเฮ้ย fan con ต่างประเทศบ้างอะไรครับนั่นก็คืออาจจะเป็น goal ต่อไปหลังจากแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตว่าเฮ้ยเราอยากจะมีแบบมีทัวร์ Asia tour กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าอัลบั้มหน้าเราก็ต้องรอก่อนว่าเฮ้ยเพลงเราจะออกมาตอนไหนบ้างยังไงบ้างอะไรครับ ก็ต้องรอกันว่า PERSES ในปีหน้าจะเป็นยังไง
ใช่
อ่ะคอนเสิร์ตหน่อยแล้วกันค่ะลูกเห็นเรามีเขาเรียกนะเรามีวิธีการขายบัตรค่อนข้างจะแปลกแน้ว
โอ
โอ้
เอ็ดเวอร์
อ่า
มาจากแฟนคลับเลยเหรอ
ก็ต้อง ใช่ต้องบอกว่ามันเริ่มจากที่แฟนคลับเขาแบบเริ่มทำก่อน แล้วเราแบบว่าตอนแรกก็สงสัยว่าเขาโพสต์อะไรวะแบบเอ้ยแบบวิดีโออะไรเนี่ยเออ
เราดูอย่างตั้งใจเลยแหละ
คลิปสอดไส้คลิปสอดไส้
เออ เออตั้งใจดูเลยแล้วก็แบบโอ้
ทำไมโอ้อะ
แต่มันดีไงมันครีเอทีฟดี
มันดีมันดี
เออใช่
เออ
อะไรอย่าง
ใช่แบบว่า
ครีเอทีฟดี
เงี้ย
เออเก่งมากแบบคิดได้ไงกันแต่ละอันคือเครียดมาก
เออ ใช่ แล้วตอนนี้ทั้งวงการ
ใช่แล้ว
T-Pop ก็คือไปสอดไส้หมดแล้วตอนนี้หลอนไปหมดแล้วเปิดคลิปไปกลัวเจอมากแบบโอ้
สนุกมากสนุก
ครับผม
พร้อมแค่ไหนคะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพร้อมมากครับ แต่ว่ารู้สึกว่ายังมีเพลงได้อีก ในอนาคต
อืม develop ได้อีก
ใช่ครับผม
ใช่
ครับผม
ก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ต
ตอนนี้list รายชื่อเพลงหรือยังคะว่าจะเอาเพลงอะไรบ้าง
จริงๆมีโครงไว้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ final ครับ ยังเปลี่ยนเรื่อยๆตามเทรนด์ด้วย
100 กว่าเพลง
100กว่าเพลง
ว้าว
ใช่แล้วเป็นเมดเล่อย่างละครึ่งครึ่งวิ
เออแต่ก็สนุกแน่นอน อ่ะ
ครับผมสนุกแน่นอนฮะ
ครับผม ครับ
อ่า
ลาพักผ่อนเหรอครับ
อ่า
มาทางนี้เลยจะลบไปกันหมด
ผมก็
ช่วงนี้เราก็มีแบบว่างานทั้งแบบว่าที่แบบว่าไปถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือว่าไป fan con ที่ Asia Tour อะไรเงี้ยก็ ทำให้เหมือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของเราแล้วกันที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเรายังอยากสู้กับงานอยู่ยังแบบว่ายังสู้ไหวอยู่ก็พยายามสู้เต็มที่ครับ
ต้องครับ ได้ Come on
ล่าสุดไป ล่าสุดไปบุกอินโดมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ แฟนคอน
แฟนๆน่ารักมากแบบว่าเราช็อกมากกับการที่แฟนๆทุกคนกระโดดแล้วก็แบบลุกขึ้น enjoy กับพวกเรามากๆเลยแบบว่า
Enjoy
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกเรา Prox เอ้ยไม่ใช่พวกเรา PROXIE ว่ะ <laughs> เป็นพวกเรา PERSES PROXIE ATLAS แบบว่าทุกคนให้การแบบว่าต้อนรับพวกเราดีมาก แล้วก็เหมือนสนุกไปกับโชว์ตลอดบางคน chant เพลงของเราได้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็สนุกมาก
ใช่
เพลงของเราได้
ได้ได้ได้ด้วยครับ
ได้ครับ
ชัดมาก
ได้ด้วย
ใจฟูไหมคะเวลาที่เขาแบบว่าส่งเสียงตอบกลับมาแบบ
จริงๆ ทุกครั้งที่แบบได้ไปต่างประเทศอะครับ พวกเราก็จะแบบแอบแบบมีหวั่นๆนิดนึงว่า เอ๊ะเขาจะรู้จักพวกเรา PERSES กันไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอได้ไปเราก็เอ้ย บางคนเขาก็เพิ่งรู้จักเราวันนั้นเลยเหมือนกัน หรือว่าบางคนที่ก็มีคนที่ตามมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบผนวกพลังทุกคนที่แบบ first time ที่ได้เจอกับพวกเรา ทุกคนก็คือแบบเต็มที่ยืนคือยืนเต้นคือเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะแบบไปที่ประเทศไหนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่จอยไปกับพวกเรานะครับ แล้วก็สำหรับ Hello Boys Asia Tour ก็เดี๋ยวเจอกันที่เวียดนาม
เวียดนาม
อ่า
นะครับ
ครั้งแรกครับ
ปิดท้ายที่เวียดนามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับและคอนเสิร์ต PERSES เนี่ย
ครับกิติน
กดบัตรวันที่ 27 กันยายนนี้ครับ
27 กันยายนนะครับ
ตกใจหมดเลย
หลุดเฟรมหลุดเฟรม
ช็อกก็ดี
อ่ะสัมภาษณ์ต่อได้เลยครับ
ช็อกคิดไม่ออกเลย
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่ได้นะครับเริ่มสัมภาษณ์ใหม่
อีกรอบไหมฮะ
นี่นะครับ
ครับผม
กดบัตรนะครับวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับผมวอร์มนิ้วเราเลยนะครับ ต่อสู้กันให้ดี แต่ว่าห้ามทะเลาะกันนะครับผมเพราะถ้าเกิดขัดบัตรขายหมดเนี่ย รอบต่อไปอาจจะมาไหมก็ไม่รู้นะครับผม
กี่โมงคะพี่กิตติ
ครับผม
กี่โมง
กี่โมงครับ
10 โมง
ลืมตาตื่นปุ๊บวิ่งไปที่คอมเลยนะครับผมแล้วกด refresh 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 นะครับผม
อ่ะ สุดท้ายนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตเราหน่อย
ว่าทำไมฉันถึงต้องไปดูคอนเสิร์ต
เพราะอะไร
เป็นคอนเสิร์ตนี้พวกเรา PERSES คือใส่กัน 120%แน่นอนครับผมเราใส่กันหลุดหลุดล่างหลุดหลุดแบบหลุดหลุดหลุดเลยฮะหลุดพลังหลุดเลยฮะครับผมตอนนี้หลุดแล้ว
ครับ
ครับผมก็เต็มที่แน่นอนนะพี่ๆเบื้องหลังทั้งพวกเราเองก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากๆก็อยากมา enjoy กับทุกคนในคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยครับผม
Insert ถ่ายรูปจ้า
ถ่ายรูปครับ
อ่ะห้าคนค่ะห้าคนค่ะ